อ้าวสวัสดีครับอันนี้ตอนนี้เราใช้แมคโครรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเมื่อกี้รุ่นเล็กๆขุดไม่ ขุดไม่ถนัดเลยครับ ตอนนี้ใช้แมคโครรุ่นใหญ่นะครับ อ๋อ ขุดดินขึ้นไปครับ เพื่อจะไปถมที่เดิมนะครับ ถมถนนที่เดิมนะครับแล้วก็จะเกตนะครับ ว้าว นี่นะครับ ว้าว นี่นะครับ ใช้แมคโครจ้วงเอานะครับ นี่นะครับ อ่า อ่าได้จะเต็มแล้วครับจะเต็มลำแล้วนะครับ จะเต็มคันรถสิบล้อนะครับเกียร์เข้าไปนะครับเกียร์เข้าไปครับ นี่ นี่นะครับ เราจะทำการตักแล้วเราจะทำการไปถมนะครับ ถมถนนนะครับข้ามลำคลอง อ้าวเต็มแล้วครับ ไปโกรอก่อนนะครับเดี๋ยวสิบล้อจะทำการเอาดินไปเทก่อนนะครับ บืนบืน อ่าไปที่เดิมนะครับ เอาหินไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้การไหล ตักต่อนะครับ ข้ามลำคลองเรายังไม่สำเร็จครับต้องตักดินไปถมต่ออีกนะครับ อืม ดินบ่อนี้ค่อนข้างเหนียวนะครับ แต่ตักไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ อืม โอ้ค่อนข้างเหนียวทีเดียวครับตักยาก ตักค่อนข้างยาก ต้องเรียกค่าจ้างเพิ่มแล้วนะครับ อืม นะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน อี พี ต่อไปนะครับว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าสวัสดีครับ